อธิษฐานต้องคู่กับกรรมดี ด้วยเพราะอธิษฐานควรต้องคู่กับอธิษฐานธรรมนั่นเอง จึงมีคำกล่าวที่ว่า อธิษฐานต้องคู่กับกรรมดี อธิษฐานต้องคู่กับบุญ หลายคนเข้าใจว่า เมื่อทำบุญก็อธิษฐานให้ร่ำรวยมากๆมีสติปัญญาดี มีรูปร่างหน้าตาดีๆหล่อๆสวยๆไม่ว่าทำบุญอะไรแบบไหนก็อธิษฐาน ซึ่งเป็นการทำบุญหวังผลตอบแทน เป็นการทำบุญที่เจือด้วยกิเลส ไม่ได้กำจัดกิเลส ในเรื่องนี้พึงวินิจฉัยดังนี้ การทำบุญแล้วอธิษฐานจัดเป็นหนึ่งในบารมี10ประการ อันได้แก่ อธิษฐานบารมี ถ้าการอธิษฐานใดอธิษฐานแล้วเป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนตน เป็นไปเพื่อการอุ้มชูกิเลสให้ฟองขึ้นฟูขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไม่เป็นไปเพื่อการละกิเลส อธิษฐานให้เป็นไปเพื่อการสร้างภพสร้างชาติต่ออย่างไม่มีที่สิ้นสุด เกิดชาตินี้ก็ยังอยากจะเกิดในที่ดีๆในชาติอื่น การอธิษฐานอย่างนี้ แม้นจะอธิษฐานอย่างไรก็ยังต้องเจือด้วยกิเลสมากอยู่ดี แต่การอธิษฐานใดที่อธิษฐานแล้วเป็นไปเพื่อการลดละกิเลส การบรรเทากิเลสที่หนาให้เบาบางลง เป็นไปเพื่อการสิ้นภพสิ้นชาติสิ้นตัณหาต่างๆนานา เป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวม อย่างที่พระโพธิสัตว์ปรารถนาจะขนสัตว์ทั้งหลายเข้าสู่พระนิพพาน คำอธิษฐานเหล่านี้แม้นยังเจือด้วยความอยากอยู่บ้าง แต่ก็เป็นความอยากในทางบุญ หนุนนำให้เกิดความสุขทั้งแก่ตนเองและคนอื่น เป็นความอยากที่เป็นฝ่ายดีที่เรียกโดยรวมว่าความปรารถนา ขอให้ปักใจเพียงว่า อธิษฐานเพื่อความดี แม้นจะมีกิเลสในคำอธิษฐานนั้นบ้างก็เอาล่ะ เพราะถึงยังไง เราก็ตั้งใจเพื่อการทำดี ในเรื่องต้องคุยกันนาน อย่างบางท่านสงสัยว่าการอธิษฐานให้ผลบุญช่วยให้รูปร่างสวยงามมีทรัพย์สมบัติและสติปัญญาพลานามัยนั้น จะทำให้กิเลสพอกพูนเพิ่มขึ้น แล้วอย่างนี้ คำอธิษฐานจะดีตรงไหน ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ไหมละอาจจะรู้สึกดีขึ้น คือ ให้พยายามตั้งจิตอธิษฐานว่า สาธุ ขอให้ได้ลักษณะมหาบุรุษเป็นที่สุดแห่งรูปสมบัติ ได้สมบัติจักรพรรดิไว้ใช้สงเคราะห์ทั้งโลกทั้งผอง และสงเคราะห์ทำได้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง มีดวงปัญญาดุจดั่งพระปัญญาญาณอันบริสุทธิ์ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ปราศจากเสียซึ่งสัพพเคราะห์สัพพทุกข์สัพพโศก สัพพโรคสัพพภัยสัพพอุปัทวะเสนียดจันไรใดๆก็ขออย่าได้มาพ้องพาน ลักษณะอย่างนี้คือการพยายามกล่าวคำอธิษฐานให้ครอบคลุม หากจะสรุปให้สั้นก็จะกล่าวอธิษฐานเพียงว่า รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญ สุขทั้งปวงอันเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลนี้ ขอจงเป็นไปเพื่อการสร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มเปี่ยม บริสุทธิ์บริบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยถ่ายเดียวไม่มีถอนถอย นับแต่บัดนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกประการเทอญ หากกลัวว่าคำอธิษฐานของตนจะปนด้วยกิเลสตัณหามากด้วยมายา เป็นพาหนะของกิเลสใจ ยิ่งขอยิ่งปรารถนาก็ยิ่งจมปลักอยู่ในวัฏสงสาร ปรับใหม่ได้ไหมล่ะ ปรับวิกฤตนั่นแหละให้เป็นโอกาส ก็ปรับเป็นอธิษฐานให้ตนเองมีกิเลสน้อยลง อธิษฐานขอให้กิเลสที่มีจงเจือจางลงจงน้อยลง จงมลายหายไปสิ้น อธิษฐานให้ได้บรรลุคุณธรรมขั้นสูงไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก แต่หากมองในอีกในหนึ่งจะเห็นได้ว่า คำอธิษฐานแต่ละคำอธิษฐานสามารถสื่อถึงบารมีของแต่ละคนได้เป็นอย่างดี คนที่มีบารมีน้อยก็จะอธิษฐานเพียงขอให้ตนได้ร่ำได้รวย มีแฟนสวยๆเป็นต้น แต่คนที่มีบารมีมากๆก็จะไม่เอาคำอธิษฐานมาแลกกับสิ่งเหล่านี้เป็นอันขาด ท่านเหล่านั้นมักจะอธิษฐานให้ตนเองได้บรรลุธรรม มีคุณธรรมในชั้นสูงๆได้เป็นพระอรหันต์ ได้ถึงเป้าหมายอันสูงสุดแห่งชีวิตคือพระนิพพาน ดังนั้น ใครจะอธิษฐานอะไร ฐานบารมีในตัวเขานั่นแหละจะเป็นผู้บันดาลใจเขาให้อธิษฐานใจไปเช่นนั้น แม้นผู้อธิษฐานเองก็พึงทราบเถิดว่า คำอธิษฐานนั่นแหละคือตัวของท่าน ตัวของท่านมีบารมีมากน้อยขนาดไหนก็ดูที่ว่าหลังจากทำบุญแต่ละครั้งแล้ว ท่านอธิษฐานอะไร